Happy ลันลากันในวันหยุด Happy ลันลาในวันสบายๆกับรายการคลื่นใสวัยทีน ทุกวันอาทิตย์ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการคลื่นใสวัยทีนนะคะ เจอกันทุกวันอาทิตย์นะคะ เจอกันแน่นอนนะคะ ช่วงเวลา เก้านาฬิกานะคะ ทางสวทนราธิวาสค่ะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ วันนี้ดานิชอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังกันนะคะ สำหรับเพลงเพราะๆที่เราเลือกสรรกันมาในช่วงของรายการคลื่นใสวัยทีนก็ได้ฟังกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้เรามาติดตามข่าวสารที่ดานิชนำมาฝากคุณผู้ฟังกันบ้างนะคะ ข่าวสารที่ว่านี้เป็นเรื่องของใบรับรองแพทย์ดิจิทัลนะคะ ที่มาในรูปแบบใหม่ก็คือแบบเอ่ออยู่ที่ไหนก็สามารถดูได้หาได้นั่นก็คือผ่านแอปหมอพร้อมนั่นเองนะคะ โดยทางสาธารณสุขค่ะ ได้มีการจับมือกับสามหน่วย สามหน่วยงานด้วยกันที่จะพัฒนาใบรับรองแพทย์ดิจิทัลผ่านหมอพร้อมค่ะ โดยทางด้านของดอกเตอร์สาธิตปิตุเตชะค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีนโยบายพัฒนาหมอพร้อมค่ะ ให้เป็น Digital Health Platform ค่ะ เพื่อของประเทศไทยของเราค่ะ เพื่อให้บริการด้านสุขภาพแบบดิจิทัลแก่ประชาชนนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะเอ่อมีประชาชนใช้งานแพลตฟอร์มหมอพร้อมกว่า ยี่สิบแปด ล้านคนทั้ง ไลน์ โอ เอ แล้วก็แอปพลิเคชันนะคะ โดยปัจจุบันที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ อย่างเช่น ก็จะมีการให้บริการข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ การตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า การให้บริการเอก อ่า เอกสารรับรองโควิด ตามมาตรฐานของสหภาพยุโรปนะคะ หรือว่า อี ยู ดี ซี ซี นะคะ ซึ่งจะมีการโดยจะมีการพัฒนาระบบนะคะ เพื่อให้บริการด้านดิจิทัลสุขภาพแบบเต็มรูปแบบในอนาคตนะคะ โดยจะมีการเริ่มจากการพัฒนาระบบออกใบรับรองแพทย์ดิจิทัลค่ะ เพื่อสนับสนุนให้บุคลากรทางการแพทย์ทำงานและก็บริการประชาชนได้อย่างสะดวกและก็รวดเร็วมากขึ้นนะคะ โดยกระทรวงสาธารณสุขก็เลยร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพัฒนาการออกแบบนะคะ เอ่อ พัฒนาการออกใบรับรองแพทย์ดิจิทัลที่มีความปลอดภัยรัดกุมและก็มีมาตรฐานสูงสุดนะคะ แล้วก็ผลักดันให้เกิดการนำไปใช้ในการดำเนินการหรือว่าประกอบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อย่างเช่นการใช้ใบรับ อ่า การใช้ใบรับรองแพทย์ดิจิทัลประกอบการสมัครงาน การลาป่วย แล้วก็การเบิกจ่ายประกันสุขภาพต่างๆด้วยนะคะ ถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญนะคะในการที่จะพัฒนาระบบการให้บริการอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทย แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการดำเนินกิจกรรมหรือว่าทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะ เชื่อว่า เอ่อ แอปพลิเคชันหมอพร้อมเนี่ยหลายๆท่านมี เอ่อ โหลดติดมือถือไว้อยู่แล้วแหละนะ ซึ่ง ก็จะมีการพัฒนาให้มากขึ้นเพื่อที่จะตอบโจทย์เรื่องของการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนในยุคดิจิทัลแบบนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันที่สำคัญนะคะแล้วก็ฝากเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดนะคะโหลดมาใช้เลยแล้วก็แบบเอ่อรวดเร็วนะแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะคะดานิชมีทั้ง ไลน์ โอ เอ มีทั้งเอ่อเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะคะสะดวกสบายมากเวลาเราจะยื่นเรื่องของแบบ การฉีดวัคซีนของเราเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองเข็มที่สามอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ยื่นแบบง่ายๆเลยนะคะไม่ต้องไปพกเอกสารอะไรให้ยุ่งยากนะคะแค่มือถือเครื่องเดียวก็ใช้ได้ในหลายๆรูปแบบเลยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการพัฒนานะคะที่ตอบโจทย์นะคะเรื่องของสุขภาพนะคะในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะที่ดานิชนำมาฝากกันในช่วงของรายการคลื่นสายวัยทีนนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวข่าวสารที่ดานิชนำมาฝากแล้วก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากด้วยช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ Happy ลันลากันในวันหยุด Happy ลันลาในวันสบายๆกับรายการคลื่นใสวัยทีนทุกวันอาทิตย์ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์